สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.เดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตครู เร่งปรับปรุงบ้านพักสวัสดิการ ใช้งบประมาณให้คุ้มค่าค่ะ นายพิเชษฐ์โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารสพฐ.ว่า ในการประชุมครั้งนี้นะคะมีประเด็นสำคัญหลายเรื่องอาทิ เรื่องการนำนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้กำชับในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาระครูหรือการเสริมสร้างสวัสดิการเพื่อนำไปสู่การสร้างโอกาสและคุณภาพทางการศึกษา การให้ครูและบุคลากรมีที่พักอาศัยที่ปลอดภัยสะดวกใกล้โรงเรียนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานเมื่อครูมีความสุขก็จะสามารถสอนเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งขณะนี้ค่ะสพฐ.ได้เร่งรัดสำรวจข้อมูลบ้านพักครูเพื่อดำเนินการของงบประมาณและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่ภายในเดือนนี้จะมีการลงนามความร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพชีวิตครูและขณะนี้ค่ะได้มีการหารือใกล้จะลงตัวแล้วโดยจะนำเรื่องนี้เสนอเข้าครม.เพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ
การนำนโยบายของท่าน รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงสาธารณนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับที่ท่านได้กำชับ กระทรวงสาธารณในหลายๆเรื่องนะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ได้สร้างโอกาสและคุณภาพทางการศึกษา พร้อมกับ นำนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ ซึ่งท่านเองก็ได้กำชับในหลายเรื่องนะครับ เช่นเรื่อง การที่จะให้ครูบาอาจารย์ได้มีที่อยู่อาศัย ได้ อย่างปลอดภัยสะดวกใกล้บ้านใกล้โรงเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อครูบาอาจารย์มีขวัญกำลังใจแล้วก็จะได้ไปทำงานสอนเด็กได้อย่างมีความสุขนะครับต่อไปอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีก็ได้พูดไปพอสมควรแล้วพวกเรากำชับเร่งรัดสำรวจข้อมูลเพื่อที่จะของงบประมาณแล้วก็ประสานกับผู้เกี่ยวข้องอย่างที่เคยนำเรียนไปแล้วว่าภายในเดือนนี้ ก็จะลงนามความร่วมมือกับ การเคหะแห่งชาตินะครับจะได้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตอนนี้ก็ได้หารือกันคุยกันไปพอสมควรแล้วใกล้ตกผลึกแล้วนะครับเมื่อ เอ็ม โอ ยู กันเสร็จก็จะนำเรื่องนี้เสนอเข้าครม.เพื่อโปรดพิจารณาตามลำดับต่อไปนะครับ
เลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากนี้นะคะยังกำชับเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ผู้บริหารตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดเช่นผู้อำนวยการหรือรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่จะต้องมีการอบรมก่อนบรรจุแต่งตั้งเพื่อให้ผู้บริหารเหล่านี้ได้เรียนรู้พัฒนาศักยภาพและสมรรถนะต่างๆที่จะสามารถนำไปพัฒนางานเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่การศึกษาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งรัดดำเนินการรวมไปถึงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนและรองผู้บริหารโรงเรียนที่ต้องเข้ารับการพัฒนาเช่นเดียวกัน โดยได้วางแผนและเตรียมการไว้พอสมควรซึ่งตอนนี้ก็มีการอบรมใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วโรงเรียนที่รอผู้บริหารก็จะได้มีผู้บริหารมาขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการและสพฐ.ที่เน้นการสร้างโอกาสการสร้างคุณภาพการศึกษาการพัฒนาครูและดูแลผู้ที่เกี่ยวข้องให้ดีที่สุด พร้อมกันนี้ได้กำชับและขอความร่วมมือจากหน่วยงานในส่วนกลางว่าหากมีสิ่งใดที่สามารถช่วยขับเคลื่อนนโยบายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นขอให้ช่วยกันเสนอประเด็นท้าทายแนวทางการแก้ไขและข้อเสนอเพื่อการปรับปรุงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนระยะกลางหรือระยะยาวเพื่อช่วยกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยสพฐ.นะคะจะเป็นผู้แก้ปัญหาให้หรือหากต้องส่งเรื่องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานกคศ.หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องสพฐ.ก็จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนต่อไป